วันนี้ชวนมาทำไก่ทอดกินคู่กับส้มตำแซ่บๆครับไก่ทอดร้อนๆทำง่ายทำตามได้เลยครับเนื้อไก่ส่วนที่ชอบใส่ลงไปเลยครับหัวเทียมโครกยาบๆสักสี่ห้ากลีบครับเคล็ดลับในการหมักไก่วันนี้กับแป้งไก่ทอดพร้อมปรุงสำเร็จตัวนี้เลยครับของเขาเป็นสูตรไก่ทอดหาดใหญ่บอกเลยครับว่าทำง่ายมากซองเดียวจบไม่ต้องปรุงเพิ่มวิธีทำกันง่ายๆรายละเอียดตามลังซองได้เลยครับส้มแป้งเซ็ตหมักไว้สักชั่วโมงยิงข้ามคืนยิงดีครับหมักไก่เสร็จแล้วก็มาลงทอดกันเลยครับใครยังทานหน่วยเติบเติบบอกเลยครับใส่น้ำมันให้ท่วมไก่ได้เลยครับบอกเลยว่าได้แป้งไก่ทอดพร้อมปรุงสำเร็จซองนี้รสชาติเขาคงที่ใครทำก็กินเหมือนกันทุกคนที่ทำครับทอดไปก็กลืนน้ำลายไปครับเพราะแป้งเขาหอมเครื่องเทศมาครับใช้ไฟกลางค่อนข้างแรงสักทอดแป๊บเดียวก็ได้ไก่กรอบๆซี่สวยแบบนี้เลยครับแป้งมักไก่นึ่งซองทอดไก่ได้เป็นโลครับบอกเลยว่าคุ้มมากเสร็จแล้วจัดใส่จานได้เลยครับโรยหอมเจียวสักยิงถ้าได้เหนียวร้อนๆส้มตำสักครอบว่าร้อยนี่ครับไก่ทอดกรอบๆกินร้อนๆร้อยมากครับ
ครับ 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 ไข่ คิด ครับ ผม ครับ คิด